สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก อี พี พิเศษที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะคะ พี่ๆค่ะวันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆขามาชมกันที่รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะคะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อไม่เหมือนกันนะคะ พี่ๆขาชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดเลยนะคะ พี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดเป็นนางพญาค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นซุ้มกอนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการต่อไปรายการสิบเอ็ดนะคะ พี่ๆเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปรายการสิบสองนะคะ รายการต่อไปรายการสิบสามนะคะ พระคงนะคะ รายการต่อไปรายการสิบสี่ค่ะ พี่ๆอันนี้หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปรายการสิบห้านะคะ น่าจะวัดเกตนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ รายการสิบหกนะคะ รายการต่อไปสิบเจ็ดนะคะ ครูบาศรีวิชัยนะคะ รายการต่อไปค่ะสิบแปดนะคะ รายการต่อไปสิบเก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆเป็นหลวงปู่ชอบนะคะ รายการต่อไปยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปยี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปยี่สิบสี่นะคะพี่ๆ รายการต่อไปยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปยี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปยี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปยี่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปสามสิบนะคะพี่ๆจ๋า ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รายการต่อไปสามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระไพลีพินาศนะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบสามนะคะ รายการต่อไปสามสิบสี่นะคะ รายการต่อไปสามสิบห้านะคะ รายการต่อไปสามสิบหกค่ะ รายการต่อไปสามสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปสามสิบแปดนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปสามสิบเก้านะคะ รายการต่อไปสี่สิบค่ะ รายการต่อไปสี่สิบเอ็ดนะคะ แกะไม่ได้นะคะพี่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะ รายการต่อไปสี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปสี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปสี่สิบสี่นะคะพี่ๆ รายการต่อไปสี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปสี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปสี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปสี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปสี่สิบเก้านะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะพี่ๆขารายการต่อไปห้าสิบนะคะพี่ รายการต่อไปห้าสิบเอ็ดนะคะ วันนี้มีพระไม่ค่อยเยอะนะคะพี่ๆขารายการต่อไปรายการสุดท้ายนะคะองค์กล่องนี้สามร้อยบาทนะคะ มีกล่องเดียวนะคะที่สามร้อยบาทที่เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดเลยนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ อี พี พิเศษนี้นะคะก็มีพระมาประมาณนี้นะคะพี่ๆชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะสำหรับ อี พี นี้หนูขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ